สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งพัสดุนะคะ ตอนนี้นี่ มาดูกันนะคะว่าพี่แนนสั่งไอ้ว่าพี่สั่งอะไรไปนะคะ อันนี้ก็คือสามสิบ สามสิบคูณหนึ่งบล็อกก็คือในหนึ่งกล่องมีสามสิบอันเลยนะครับ โอเคอย่างแรกเราก็ใช้คัตเตอร์ในการกรีดก่อนนะคะ ก็ระวังของข้างในด้วยนะ อืมแต่อันนี้พี่รู้ว่ามันคืออะไรไงก็เลยแบบว่า อ่ะก็เลยแบบไม่ต้องกลัวอะไรมากมายนะคะ อืมโอเค เราก็มาดูกันนะว่าพี่สั่งอะไรไปทุกคนน่าจะทายถูกนะถ้าหากไปดูที่พี่ไปเอฟมานะ อืม อ่ะ แบบนึงนะขอกรีดแป๊บนึง หนึ่งสองสาม แทนแทน อ่า อะไรเอ่ยชึบชึบชึบ นี่ มันคือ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 อ่ะให้ดูกันหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวมันมาแบบนี้ฉันจะไปยังไงล่ะคะนี่ มันก็คือที่ลอกสิวนะทุกคนอ่ะเราจะให้ดูมันเป็นอย่างนี้ที่ลอกสิวก็คือในหนึ่งกล่องจะมีสองแผ่นจะมีสองชิ้นนะคะ อ่ะให้ดูอันนี้คือแกะให้ดูตัวอย่างนะ อ่ะ เออ ให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน
ไม่ว่าอะไรที่ฉันทำกับนายไม่ว่าเรื่องอะไร
เดี๋ยว
ฉันไม่ได้โกรธนาย นายเป็นฮีโร่ของฉัน ทุกคนทุกที่จะจดจำชื่อนี้ได้เบลมาส
อ๋อ ในหนึ่งกล่องอ่ะก็คือมันอาจจะมีอยู่สองชิ้น ก็คือมันมีสองเซตก็คือยังไงอะ step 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 มันจะมีสู่สอง step เออแล้วเมื่อกี้เราพูดผิดเราขอโทษหรอขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ ว่าเมื่อกี้ที่เราบอกก็คือมันหนึ่งหนึ่งกล่องอ่ะมันจะมีสอง step เห็นปะ step
มีตำรวจอากาศมาด้วย
นี่ ก็คือมันจะมีแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองนะคะ ก็คือแผ่นที่หนึ่งนี่ก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมเขาจะบอกว่ายังไงยังไงนะก็คือแล้วมันมีอยู่ห้าชุดก็คือในหนึ่งกล่องอ่ะมีห้าชุดนะคะก็คืออย่างเงี้ยก็คือทั้งหมดอาจจะมีสิบแผ่นสิบแผ่นก็คือเป็นห้าชุดก็คือชุดอย่างเงี้ยก็หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็คืออยู่ก็คืออย่างละซองนะคะก็คือหนึ่งชุดเนาะประมาณนี้นะคะไม่งงนะไปแล้วบ๊ายบาย